ด้วยแม่สิบนิ้วมโน
สิบนิ้วมโน สิบนิ้วมโน สมโมทนี
นี่ครูเลยเนี่ย
เสียงแหบนะมึงอะ นอนซะมั่ง
งานเยอะเขาไหมขา
แม่เขาไม่ได้เสียงแหบนะเขาเสียงเฮี้ยนะ
เสียงอะไรเนี่ย
ร้องไง
งานเยอะ
อ่ะสิบนิ้วมโน
เสด็จแม่เอาซะหน่อย
สิบนิ้วมโน
โอ้
อ่า
สัมโมทนี
โมทนี
สัมโมทนี
ร้องต่อสิ
เอาทำนองก่อนเอาทำนองมาก่อน
อ่า
อ่ะ
สิบนิ้วมโน สัมโมทนี
อ่า
มันจะออกมาละหมาดหน่อยแม่
เอาแม่เอาแม่สู้เขาแม่สู้เขา
แล้ว แล้วทำไมต้องให้สอน
กูว่าแม่กูกลับไปนอนละเมอว่ะ
นี่ดี นี่ดีว่าเมืองไทยเลยนะเนี่ย
สัมโมทนี
สิบนิ้ว พนม
อาจจะมาสิบนิ้วมัน สิบนิ้วมโน
มโน
สัมโมทนี
สัม สัมโมทนี
ครับ
สิบนิ้วมโน สัมโม ทนี
เออ
ยากกว่าร้องเพลงฝรั่งอีก
ด้วยสุนทรียรส
ด้วยสุนทรี รส
เจ๊คิมอวยพร เป็นกลอนสด
เจ๊คิมอวยพรเป็นกลอนสด ฮะ
เริ่มเริ่มเกี่ยงกันบอกแล้ว
ให้ท่าน ทั้งหมด สุขสันต์
ให้ท่านทั้งหมด สุขสันต์ ใครมาชม คืนนี้ ให้เป็นเศรษฐี ทั่วกัน
โอ้โห แม่สุดยอดนี่
งานอีเวนต์ก็ไม่จ้างกันแล้ว
ไปไปนี่
อะ
แม่แม่อยู่
เออ
มึงออกไปเลย